พร้อมไหมครับ
นะครับผมเทส
ครับ
พร้อม
ครับ
สองตา
อ้าวเริ่มครับ
หนึ่งกับตา ต๊อกแต๊ก
รอบนี่คือการแข่งรอบสองครับ
เดี๋ยวตรงไหนวะเนี่ย
พี่ต๊อกเจอกับตาหนึ่งครับ สีเหลืองนี่คือพี่ต๊อกนะครับสีม่วงนี่คือตาหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังนิ่งๆตาหนึ่งก็ยังนิ่งๆอยู่
นะครับผม โอ้โหช่างกล้องคนนี้มันบังเหลือเกิน ครับตอนนี้พี่หนึ่งเราหลบอย่างเดียวครับผมดูสถานการณ์
ต่างคน ต่างดูสถานการณ์กัน
ผมว่าสามสิบนาทีก็ไม่ต่อครับ ไม่มีใครดันเลย
ดันนะครับด้านน้อยใครมาส่องไฟอยู่เนี่ย
โอ้ตายแล้วเปิดไฟแล้ว นะครับเรามาดูครับชมภาพแลนมา
โอ้โหอยู่แลนด์มาร์กเรา ตอนนี้ตาตักแตกเริ่มดันมานิดนึงแล้วครับ
อันหนึ่งก็เริ่มมาแล้วครับผม ทางฝ่ายตอนนี้ถือกล้องกันอย่างเดียวครับผม อยู่ซ้ายอยู่ขวา
ระวังเหยียบผีนะครับ
มีผีตอนนี้มีผีอยู่ตรงกลางนะครับ
เหยียบ
โอ้ยชิบหาย
ระวังเดินเหยียบ เดินเหยียบไข่ผีครับมันนอนตรงนั้นนะ
ตอนนี้ต่างคนต่างดันกันมาคนละนิดคนละหน่อย
เดี๋ยวเราต้องบอก บอกอย่างเดียวว่าอยู่คนละฝั่งของถนนกันนะครับผม
อ่าใช่ครับ
ครับ <laughs> ผมว่ามีคนดูเลนผิดแล้วแหละดูดีๆ ผมว่าไม่ไม่ยิงกันหรอกพี่ดูดิ
ตอนนี้อ้าวเห็นแล้วครับ
เอาแล้วก็เปิดไปหนึ่งฉาก
เปิดประเด็นไปแล้วหนึ่ง
โอ้ยยิงกันแล้ว
ยังลงอยู่
ดอกครับ
ยิงกันแล้ว
ครับยิงจากไหน
โอ้โหยิงกันยิงกันแล้ว
ตอนนี้ตาหนึ่งก็ยังหาครับว่าตาตะแตกอยู่ตรงไหน
แต่เคยไม่มีบ้านก็หายากเลย
ตอนนี้ตาตะแตกรู้ตำหนุดรู้ตำแหน่งตาหนึ่งแล้ว
แต่ว่า
กดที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  กดทีด้วยกันดิกดกดกดที
อ้าวยิงไปหนึ่งเจ้าครับ
เอาแล้วยิงสวนไปแล้ว
ไปหนึ่งดอก ตาแตกรับไปอีกหนึ่งเม็ด ครับตัวกันคนละตั้ม
ครับต่างฝ่ายต่างยิงกันแล้วครับผม
เอาแล้วครับเอาแล้วแล้วดึงผีดึงผีผีผี พาผีมาเบรกกัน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 ผีมา
อ่าตอนนี้เบรกก่อนครับเบรกก่อนครับผีมาครับ
ผีมาผีมาผีมา
เจ็ดเค
ดับผีมาแล้ว
เนี่ย
ผีมาครับเบรกก่อนเบรกก่อน
โอ้
เฮ้ยพี่
โอ้โห
หยุดครับหยุดก่อนหยุดก่อน
มันต้องยิงเลยเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับผมเลยเนี่ย
พักยกพักยก ก็ตบผีนะครับตอนนี้อ่าแล้วเกิด
หมดยัง หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาแล้ว
ออกหมดแล้วก็ต่อดีครับผม
ต่อครับต่อต่อตอนนี้คนละคนลานกว้างครับอ้าวล่วงแล้วครับ
เอาแตกเลย
แตก
ตาตะแคงไปแล้วครับผม
ผมเป็นศพ
เฮ้ยร้านนี้บันดีว่ะพี่น้อง
โอเคครับจบอ่าผมต่อผมต่อผมต่อ ขอเล่นบ้างขอเล่นบ้างทีหนึ่ง
ครับผมไปต่อกันเลยครับผม
นะครับ วันที่สอง